มื้อนี้ว่าสิให้มาสร้างเพิ่นแท้หัวแล้วสิมื้อแลงแล้วสิบวชห้าโมงแลงเนาะ เพราะว่าได้บะได้บนไว้แล้วว่าแต่ตอนเจ็บเป็นหั้นนะ ว่าสิบวช แก้ช่วยก็แม่นแก้บะก็แม่น แต่ก็บ่เคยบวชจักเทื่อ อ่า เป็นมี เฮือนดีปีตายก็บ่ได้เคยบวชเนาะ ก็เลยว่าสิบวชนะ บางเทื่อมันอยู่ดีมีแฮงอ่าต่อไป บ่เจ็บบ่เป็น
จักจักมื้อพ่อ
บวชเจ็ดมื้อบ่เฮิงดอก
หนึ่งอาทิตย์เนาะ
เจ็ดมื้อเจ็ดวันแล้วก็สึก
บวชให้อยู่ดีมีแรงให้
อืม
ส่วงให้เซาให้ดีทุกอย่างหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ยันว่า ตัวหน้าไปมันสิบ่เจ็บบ่เป็นปาน
เจ็บเป็นอันนี้แบบหนักแรงอีหลีเดะ จั่งเซาเนาะพ่อแบบบ่อยากเชื่อเป็นปาฏิหาริย์อีหลี
ไป อืม บางทีไปจำปีก็ยังบ่อยากเซา
คนอื่นหั้น เขาเจ้าโซเขาเจ้ายังบ่ได้เซาแล้วเขาเจ้าก็ยังหนักหนาได้เลยคนอื่นอยู่ทางกลางบ้านนะ อีพ่อเลาแบบเซาหั้นนะคือสิแม่นมีบุญแหน่
อืม
ก็เลยว่าสิบวช
บุญหลายสายยาว
บวชทดแทนเนาะ
แม่นบ่
เพราะว่าเคยเว้าเคยสาบานไว้เดะ
ปีนี้ปีคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอน คนมันตายที่เหลืองเขาเหลืองเขา
ตอนนี้กำลังสิอั่นแถหัวอยู่เนาะ ช่างแถหัวก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง
ลูกชายเจ้านั่น ผู้นั้นก็ เสียงเสียงติดผู้นั้น
ตอนนี้ก็เจ็บขาคือกันนี่แหละ
แถหัวแถผม
เจ็บขาเจ็บขาวัด
แถเหม็นก่อนเนาะพี่น้องตอนแลงพู้นเราสิลงไปบวชอยู่วัด
เราไปบวชเศร้า อะไรมันบอก
เออมันก็จะเป็นการ เป็นตัวดีคักแล้วมันเป็นไปกัน
ช่างลงมือแล้วพี่น้อง
โอ้ยบ่ คน กินกับหมกตัว
ช่างก็กำลังตื่นแต่นอน
กินปลาแดกดิบเลยว่าฮ้อนไปโลดหัว มันเป็นยากเป็นเตไป ไปไหนไปหน้า นี่บ่มา ยากแล้วบ่โหมันก็บ่ได้สิเทเด้ คนก็มีมันไปนำมวนควายมัน
ถ่ายให้เบิ่งต่อพี่น้อง
เข้ามาบ้านบ่ดีเป็นเข้า คนตดเป็นหยัง บ่ได้คัน ใส่น้ำอีกบ่ เทใส่น้ำเทมา
กะกำลังกะเกียมสิลงไปวัดเนาะ ลงไปบวชพอหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ก็มีขันหามี อันมีมีว่างเนาะ มีว่างบ้างก็ใส่เงินเด้อพี่น้อง มีว่างแล้วก็มีน้ำส้มน้ำน้ำ
กันหาน้ำส้มน้ำหวาน
น้ำส้มน้ำหวานเพราะว่าเขาสิเอาไปอัน
น้ำดื่ม
น้ำดื่มเอาไปเพียงเกาะ
เอาไปถวาย
ไปถวายยาคูแล้วก็เครื่องสาดเนาะพ่อสาดผ้าห่ม
อืมเครื่องบ่อยู่บ่นอนนั่น
อยู่บนนอน
นอน
กำลังสิลงไปลงไปเลยบ่วันนี้
แม่นแล้ว
ป้าวันนี้พี่น้องไปพอกันอยู่วัดพุ่นแหละ เฮาถือนั่นก็ได้
หน้าบ่ไปบ่
อืม นี่กำลังสิลงไปบวชอีพอเนาะ ไปบวชอยู่วัดพุ่นแหละเจ็ดมื้อ เอาอันสะเรื่องเนาะอัน เฮ็ดบุญนำเนาะ
บอกคุณปุ้ยแล้วว่าแล้วคือสิบ่ทันดอกแล้วว่า เราอยู่ข้าวบ่เขาแล้ว
บ่ไปบ่สะดวก
อยู่หลายคนบวชอยู่เด้
โอ้วัยรุ่นเฮาขับรถเก่งอันนี้ ของกัน
เดี๋ยวจะนั่งไปเดี๋ยวไป
มื้อนี้บวชสองคน พอของ สนะ โอ้ยอันนี้ก็นะ <laughs> บุญนะ มาบวชพี่น้องเอ้ยบวชแก่วะบวช ที่เพิ่น เศร้าเจ็บเศร้าป่วยค่ะแล้วก็เลยมาบวชเนาะของเนยของแนวบนไว้เด้บอกไว้ว่าถ้าเศร้าเจ็บ สิมาบวชเจ็ดมื้อเนาะ มาหอดหอแจกแล้วเนาะพี่น้อง
สวยครับ
หนึ่งสองสาม
ธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆ ธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามาพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขา
คุกเข่าพนมมือขึ้น ทุติยัมปิ อหังภันเต ปัพพสัง ยาจามะ ตติยัมปิ อหังภันเต ปัพพสัง ยาจามะ สัพพทุกขะ นิสรณะ นิพพานะ สัจจิกะ ละนัฏฐายะ อิมัง กาสาวัง คเหตวา ปัพพเสทะ มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ สัพพทุกขะ นิสรณะ นิพพานะ ยับ
ถ่ายดูดิ อยู่ไกลได้แน่ เออเย็น
เอาพนมมือ
ไปหาสูบยา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอาพร้อมกันเด้อเกสา โลมา นะขา ทันตา ตาโจ ตาโจ ทันตา นะขา โลมาเกสา เกสา โลมา นะขา ทันตา ตาโจ ตาโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา เกสา โลมา นะขา อุกาสะ กาลัญญัง กัตตวา ติสรเน นะสห สีลานิ เทธเมพันเต ອະຫັງ ພັນເຕ สรณสีลัง ยาจามะ นั่งคุกเข่า
เป็นลูกเป็นเต้าเป็นญาติพี่น้องเด้อให้คำสู้ในเฮือนซานอยู่ดีมีแฮงบุญคำนำสู้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อเจริญเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอายุวรรณะสุขะเจริญอาสาธุ
เลยในน้ำเกี่ยวขาวเกี่ยวแล้ว
แล้วเลยพี่น้องจบพิธีแล้ว
ถือ ถือนี่ยันแต่ศีลข้อหกวิกาลโภเด้อห้ามฉันเข้ากายกายเที่ยงไปสิบสองโมงน่ะฉันบ่ได้นะได้ฉันแต่น้ำแต่นมนะท่านอยากได้บุญหลายๆแล้วถือศีลให้มันได้เลยมื้ออื่นจะบอกศีลศีลสิบข้อได้ศีลสิบได้นี่เพลนี่เอาศีลสิบให้แต่ว่าศีลข้อหนึ่งกับปานาบ่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนสัตว์อ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นมดเป็นแมลงเป็นอย่างแนวน้อยๆอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปฆ่าเออเมื่ออื่นเดี๋ยวสิเว้าเรื่องศีลอธิบายเรื่องศีลสิบข้อให้ฟังเพื่อให้ถือให้ได้และในเจ็ดมื้อมันจึงได้บุญเต็มนะถ้าเราเฮ็ดบ่ได้กับผิดศีลก็บ่ได้บุญเด้ <laughs> อยากได้บุญหลายๆต้อง
พายแล้วแล้ว
แม่มานั่งมานั่งที่ข้างล่างก็มาพี่ไทยมานั่งพี่มานั่งเอามานั่งนี่
นี่ก็บวชเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาแต่มาแต่อันเว้นเว้นเว้นพี่น้องตอนนี้ก็มืดเลยก็สิได้เมื่อเฮือนเมื่อสร้างนะพี่น้องเมื่ออื่นก็สิได้มาจังหันเพิ่นได้บัดนี้เทิงจังหันเทิงเพลแหละเป็นเวลาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอพี่น้องไว้จบไปส่ำนี้เด้อถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง